เป็นอีกหนึ่งศิลปินสุดฮอตที่รับทรัพย์กันไปตั้งแต่ต้นปีนะคะสำหรับนักร้องพันล้านวิวเจ้าพ่อ ติ๊กต๊อก ไทยแลนด์อย่างเก่ง ธชย ที่ล่าสุดคว้าพรีเซนเตอร์คนแรกให้กับเครื่องดื่ม ME Energy Drink นะคะร่วมกับ สิบสอง หนุ่มหล่อสุดฮอตนำโดยหนุ่มคีโตนะคะ Mr.Laos สองพันยี่สิบสอง และหนุ่มหล่อจากเวที Mister Me สองพันยี่สิบสอง ที่นำโดยหนุ่มไม้เอกสันติภาพนะคะโดยได้มีการถ่ายภาพโปรโมทไปเมื่อวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมาโดยได้คุณน็อตกฤตินนะคะมาช่วยดูแลในเรื่องของการถ่ายแบบนะคะกำกับท่าโพสที่เรียกได้ว่าเซ็กซี่แบบสุดๆ อีกทั้งยังได้รับเกียรติจากทางคุณนุ้ยสุวิมลผู้บริหารเครื่องดื่มของ ME Energy Drink นะคะเข้าร่วมถ่ายภาพแล้วก็ดูแลการทำงานอย่างใกล้ชิดอีกด้วยนั่นเองค่ะ
คือวันนี้นะคะเราก็จะมีการถ่าย product แรกของเรา แล้วก็จะมีการทำเวทีในครั้งต่อไป ซึ่งเป็น Mister Me ซึ่งตอนนี้เราก็มีตัวแทน สอง ประเทศแล้วก็คือมี Mister Me Thailand แล้วก็ Mister Me ลาว ส่วน Mister Me คนต่อไปก็น่าจะเริ่มที่พนมเปญแล้วก็เวทีต่อๆไปก็รอชมก็คือจะเป็นแบบ Mister Me ทั่วอาเซียนเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราก็คือเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ มี Energy Drink ค่ะ
ดีใจครับ เพราะว่าเป็นงานพรีเซนเตอร์ในรอบเอ่อตั้งแต่โควิดอะครับ ก็เป็นเป็นเป็นพรีเซนเตอร์เอ่อตั้งแต่ช่วงนั้นเลยก็เป็น แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวของผลิตภัณฑ์นะครับ ค่อนข้างจะเหมาะกับตัวเก่ง เพราะว่าเก่งเป็นคนที่ alert แล้วก็ creative แบบเนี้ยฮะดังนั้นมีเนี่ยตอบโจทย์มาก ๆ เลย และที่สำคัญเนี่ยเอ่อเป็นเอ่อเขาเรียกว่าสารสกัดทำจากธรรมชาติเลยนะครับ ก็เหมาะสมสำหรับเรา เพราะเราเป็นคนที่ทานมังสวิรัติอยู่แล้ววันนี้นะครับ ก็ชื่นชอบมาก ๆ ครับ แล้วก็รสชาติก็ดีมาก ๆ เลย อยากให้ลองชิมกันนะครับเอ่อได้ไปร่วมตัดสินของ The Man นะครับ
ใช่ค่ะของ
ครั้งหนึ่ง
The Man Thailand
ของฝั่ง The Man Thailand แล้วก็ไปร่วมโปรเจกต์กับที่สปปครั้งหนึ่งครับ
ใช่
ก็เอ่อดีใจได้เจอน้อง ๆ ครับ แล้วก็เห็นพัฒนาการของน้อง ๆ ครับ แล้ววันนี้ดีใจได้มาร่วมงานกันครับผม
ສຳລັບຕຳຕຳແໜ່ງ Mister Me ເນາະກະແລກໆນ້ອງກໍບໍ່ຄິດວ່າຊິໄດ້ ແລ້ວກໍໄດ້ເຕັມທີ່ກັບວຽກນີ້ກໍຄືເປັນທາງທີ່ເຮົາມັກກໍຄື energy ເຮົາເຕັມຮ້ອຍກັບຢູ່ໃນກອງກໍຫຼິ້ນຫຼາຍເປັນຄົນທີ່ແບບ talent ດ້ວຍແລ້ວຮູ້ສຶກວ່າໄດ້ລາງວັນນີ້ແລ້ວກໍດີໃຈແລ້ວກໍຊິເຮັດໃຫ້ເຕັມທີ່ທີ່ສຸດເລີຍ
ครับรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของ Me Energy Drink แล้วครับนั่นก็คือ Mister Me นะครับผมผมก็รู้สึกว่าเราตกใจมากในวันที่เขาประกาศว่าเป็นรายชื่อเราครับ
อืม
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากและพอแบบได้มีโอกาสทำงานก็รู้สึกว่าแบบเออเราเป็นคนที่แบบตื่นเต้นแล้วก็เป็นคนที่มีเป็นคนที่แบบเออเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอได้มีโอกาสทำงานอย่างงี้ก็ทำได้เต็มที่ก็เลยรู้สึกดีใจมากแล้วก็ขอบคุณโอกาสจากทาง Me Energy Drink ครับ ก็มีเอ่อถ่ายแบบแล้วก็ มีไปเหมือนนะครับแบบช่วยโปรโมท product อะไรอย่างงี้ครับก็มีโพสต์ช่วยโพสต์ลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยครับ
กับผลตอบรับก็ดีแล้วก็มีคนสนใจในมีหลายแล้วก็อยากให้มีมาจำหน่ายอยู่ลาว แล้วก็ไวๆนี้มีแผนแน่นอนแม่นบ่
ใช่ค่ะ
โดย
ใช่ค่ะ เป็น Mister Me ของ Cambodia คือเราจะจัดเวทีที่แบบยิ่งใหญ่เลย ก็คือรอรับชมกันได้เลยว่าจะไปในทิศทางไหน แต่ก็คือโปรเจกต์นี้ก็คือจะเริ่มภายในเดือนนี้ค่ะ คืออยากจะทำแบบทั่วเอเชียเลยค่ะ ก็คือผลิตภัณฑ์ของเราคืออยากจะเน้นทั่วเอเชีย แล้วเราก็อยากจะมีตัวแทนที่เป็นแบบว่าหนุ่มหล่อไฟแรง แล้วก็เด็กใหม่ที่มี energy แล้วเราแบบอยากสนับสนุนวัยรุ่น แล้วก็เด็กๆทุกคนที่มีความฝันมี energy แล้วก็เพื่อให้แบบว่าส่งเสริมเขาค่ะ ก็คือของเรานะคะมี Energy Drink ตอนนี้เราก็ยังหา distributor ที่พนมเปญอยู่ แล้วก็ฝากว่าต่อไปนี้เราจะมีแบบเวทีที่ยิ่งใหญ่มากที่จะเกิดขึ้นที่ Cambodia แล้วก็ทั่วเอเชียก็ฝากติดตามผลงานด้วยค่ะ มี Energy Drink นะคะกำลังจะเปิดตัวที่ไทย แต่ก็เราดูก่อนว่าเดือนไหนก็ให้รอติดตามชมกันนะคะ
ก็เอ่ออยากฝากมี Energy Drink ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับฝีมือคนไทยนะครับ และเก่งเชื่อว่าเอ่อจะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เชื่อว่ามี Energy Drink เนี่ยจะช่วยสร้างเอ่อแรงบันดาลใจนะครับให้กับเด็กเยาวชนหลาย ๆ คนนะครับในการทำตามความฝันนะครับ เก่งเชื่อว่าเราเรามองข้ามช็อตของคำว่าผลิตภัณฑ์ไปแล้วเรามอง่ไปในแง่ของ
ใช
passion หรือการทำบางสิ่งบางอย่างให้กับสังคมนะครับ นี่คือสิ่งที่มี Energy Drink นะครับกำลังสร้างอยู่ครับ ฝากสนับสนุนกันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดเอ่อวางวางแผงเมื่อไหร่นะครับ
ใช
ป่ล่อย Product เมื่อไหร่นะครับ ก็ฝากสนับสนุนกันด้วยครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามอัปเดตข่าวสารนะคะ การจัดกิจกรรมรวมทั้งโปรโมชั่นต่างๆของเครื่องดื่มมี Energy Drink นะคะ ได้ที่เว็บไซต์นะคะ Facebook Fanpage ไอ จี รวมไปถึง TikTok ของมี Energy Drink ได้เลยนะคะ